สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกันใน part ของมือถือนะครับ หลายคนคงจะเจอปัญหานะครับ เครื่องช้าเครื่องอืดเครื่อง hang นะครับ แล้วก็ เครื่องมันค้างบ่อยครับ เพราะว่าเราใช้มานานนะครับ แล้วมันก็จะ มีอาการแห้งๆเป็นเรื่องตามปกตินะครับ ที่ ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆ มันยังไม่มี <coughs> ข้อมูลเยอะนะครับ หลังจากที่เราใช้ไปแล้ว เราจะโหลดนู่นนี่นั่นเต็มเครื่องไปหมดเลยทำให้เครื่องมีอาการดังกล่าวนะครับ หรือว่าใครบางคน นะครับที่ ขโมยเครื่องมาแล้วติดล็อกรหัสผ่านนะครับ เราใช้ไม่ได้ เอ้ย อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ขโมยนะครับ ก็คือเครื่องมันช้านะครับ พูดง่ายๆ หรือว่าใครที่ลืมรหัสผ่าน ล็อกเครื่องไว้แล้วลืมรหัสผ่านนะครับ ให้มาทำการ Reset แบบ Recovery นะครับคำเตือนนะครับ ให้สำรองรูปภาพ หรือว่าใครที่ติดล็อกรหัสผ่านคงจะสำรองไม่ได้นะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ติดล็อกรหัสผ่านก็สำรองรูปภาพนะครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันจะหายหมดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องของท่านก็จะกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนก็คือปิดเครื่องก่อนนะครับ อันดับแรก ปิดเครื่องแล้วก็ถอดแบตออกนะครับ ถอดแบตออกประมาณ 10 วินาทีนะครับ รุ่นนี้เป็นของค่าย dtac นะครับ น่าจะมีผู้ใช้เยอะพอสมควร ZTE นะครับ V830W ประมาณ 10 วินาทีนะครับ โอเค น่าจะครบแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ให้กดปุ่ม บวกนะครับ วอลลุ่มบวกนะครับ ค้างกับปุ่ม power 5 วินาที หรือ จนกว่าจะมีหน้าจอขึ้นมา อันนี้คือเราถอดแบตออกใช้เวลา อ๋อโอเค ถูกต้อง ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเราทำถูกแล้ว เรากดปุ่ม power 1 ครั้ง แล้วก็ เราจะทำการ recovery mode นะครับ กดปุ่มลดเสียงลงมาหา Wipe Data Factory Reset นะครับ ก็คือตรงนี้ กดยากหน่อย Wipe Data Factory Reset นะครับ แล้วก็กดปุ่มบวกนะครับ เพิ่มเสียงนั่นเอง ยืนยัน แล้วก็ลงมาที่ Delete all user data นะครับ อันนี้ข้อมูลจะหายหมดแล้วนะครับ คำเตือน กดยืนยันโดยปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ เห็นไหมครับ มันบอกว่ากำลังลบ แล้วก็ format เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ Wipe Cache Partition นะครับ ลบ cache นะครับ ไฟล์ขยะ ที่เก็บซ่อนข้อมูลไว้นะครับ ตรงนี้ทำให้เครื่องมันรก แล้วก็ลบออกซะ กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ยืนยัน complete นะครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปที่ Reboot System Now นะครับ ก็คือกดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ยืนยันการ Reboot System Now ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ เริ่มเลยหลังจากเครื่องมันบูตมาเสร็จแล้วมันก็ไปหน้าจอปกติ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลา 3-5 นาทีนะครับ รอมันติดตั้งระบบ จาก ตัวเครื่องนั่นแหละครับ มันมีข้อมูลเก็บไว้อยู่ ดึงข้อมูลจากตัวเครื่อง จาก Recovery ครับ เอามาติดตั้งใหม่ เราก็จะได้เครื่องเหมือนที่เราซื้อมาใหม่เลยจากร้าน มีค่าเท่ากับที่ส่งตรงมาจากโรงงาน ใครที่อยากเล่นเครื่อง ใหม่ๆ เหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ก็ทำวิธีนี้เลย คำเตือนนะครับ ข้อมูลจะหายหมดนะครับ หลังจากเครื่อง ติดตั้งเสร็จนะครับ จะมาที่หน้าภาษาให้เราเลือกภาษานะครับ ก็กด next ไปเลย จากนั้นเขาก็จะให้ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้ใส่ Gmail นะครับ ใครที่มี Gmail ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ กดข้ามไปก่อน หรือว่าไปสมัครก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่ การที่มี Gmail เนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องเนี่ย เวลาเครื่องแฮงก์เครื่องเสีย เครื่องหาย เบอร์โทรเราจะไม่หายนะครับ ถ้าเราใช้ Gmail นี้ไปติดตั้งในเครื่องใหม่ ที่เราได้ซื้อมาใหม่ เบอร์โทรทั้งหมดจะถูกดึงไปยังเครื่องใหม่ ทันที หรือไม่ก็ข้อมูลปฏิทินการนัดอะไรต่างๆที่เรา ทำไว้ใน ภายใต้ Gmail ก็จะถูกดึงไปหมด ไปสู่เครื่องใหม่ นะครับ ข้อดีของเขา ในการใช้อีเมลของ Gmail นะครับ เพราะว่าเป็นของ Android หลังจากที่เขา เห็นไหมครับ เขาให้ใส่ Gmail อันนี้เรากดข้ามไปก่อน เพราะเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน อันนี้ใส่ชื่อนามสกุล ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ตามปกติ ปึ้งปึ้งปึ้ง เครื่องใหม่ เป๊ะ ก็ สำหรับการรีเซ็ตเครื่องแบบ Recovery นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ Good Top Up นั่นเองนะครับ เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับนะครับ ใครสนใจ อยากมีรายได้จากการ แค่เติมเงินโทรศัพท์นะครับ ก็มีรายรับ ประจำนะครับ เงินเข้าเป็นวินาทีนะครับ เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับ ปกติคุณไปซื้อ ไปเติมเงินที่อื่นนะครับ ที่เซเว่นหรือว่าที่ไหนๆก็ตามนะครับ ไม่มีรายได้กลับคืนมา แต่ถ้าคุณ เติมเงินผ่าน Good Top Up นะครับ รายได้ของคุณจะเข้าเป็นวินาทีเลย วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ